สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาดูที่ดินอยู่โซนของอำเภอบางใหญ่ ที่ดินแปลงนี้นะครับมีเนื้อที่ทั้งหมด3ไร่3งานกับอีก88ตารางวา ที่ดินอยู่ในซอยบางม่วง3จากซอยนี้นะครับมีบริษัทบั้งไฟฟิล์ม เป็นบริษัทของตลกท่านหนึ่ง เป็นตลกที่มีชื่อเสียงระดับแนวหน้าของเมืองไทย ที่ดินแปลงนี้มีหน้ากว้าง56เมตร ลึก114เมตร 1,588 ตารางวา พิกัดที่ดินอยู่ซอยบ้านบางม่วง3 ตำบลบางม่วง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ราคาขาย 12,594 บาทต่อตารางวา ราคาขายทั้งแปลง 20 ล้านบาท โฉนดปลอดภาระพร้อมโอน ค่าโอนค่าภาษีกรมที่ดินคนละครึ่ง ที่ดินมีรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้าทางทิศตะวันออก ด้านหน้าของที่ดินมีชื่อบริษัทปฏิมาดีไซน์ ออกแบบตกแต่งระดับชั้นนำของเมืองไทย ที่ดินด้านหลังติดกับโครงการบ้านเดี่ยว เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่น่าลงทุนครับทุกท่าน ท่านใดที่ขับรถอยู่เส้นถนนบางม่วงบางคูรัด ท่านสามารถเยี่ยมชมที่ดิน โดยการเข้าทางเลียบคลองประปา ฝั่งตะวันออก เข้าซอยบ้านบางม่วง3ประมาณ 1.5 กม.ผ่านหน้าบริษัทบั้งไฟฟิล์ม เลยมาประมาณ 400 เมตร ที่ดินของเราจะอยู่ด้านขวามือ จากหน้าที่ดินปัจจุบันปล่อยร้างไว้พอสมควร เจ้าของพื้นที่จับจองที่ดินเต็มพื้นที่ จากวัชพืชที่ขึ้นอยู่อย่างหนาแน่น จากหน้าที่ดินมีระบบไฟฟ้าระบบประปาผ่านหน้าที่ ที่ดินแปลงนี้น่าลงทุนทำธุรกิจ ซื้อไว้เพื่อเก็งกำไร ที่ดินตั้งอยู่ทำเลที่ดีมีอนาคตอยู่ใกล้ชุมชน ปัจจุบันที่ดินยังไม่ได้ถม หากมีการถมที่ดิน น่าจะอยู่ประมาณเมตร50 เซน ถนนในซอยบ้านบางม่วง3เป็นถนนลาดยางกว้าง6 เมตร การเดินทางเข้าออกในซอยเดินทางได้สะดวก จากหน้าที่ดิน ท่านสามารถเดินทาง ไปยังสถานที่สำคัญ สำนักงานเทศบาลตำบลบ้านบางม่วง 2.6 กม.วัดพระเงิน 3.1 กม.ตลาดพระเงิน 3.4 กม.วัดป่ามณีการ 3.7 กม.เทสโก้โลตัสพัดมบางใหญ่ 7.9 กม.โรงเรียนอนุบาลบางกรวย 8.6 กม.เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตบางใหญ่ 9.6 กม.โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนาธิเบศร 14 กม.และท่านสามารถเดินทางไปยังสถานที่ อื่นๆได้อีกหลายแห่ง ท่านใดสนใจที่ดินสอบถามได้ที่ 0870168991 Line ID 5959TEE YouTube TNM2 Channel เพจ TNM ขายที่ดิน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ